วันนี้พาไปลอง Mercedes-Benz ต้องบอกว่าคันแรกของโลกเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าคันนี้เพิ่งออกจากสายพานการผลิตจากโรงงานมาเลยนะครับ คันนี้เป็นรุ่น เอส ห้าแปดศูนย์ อี ครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยถ้าบอกว่าเป็น S-Class นะครับ และเป็น Plug-in Hybrid เราอาจจะเห็นกันในตัวที่เป็น เอส ห้าหกศูนย์ อี มาก่อนแล้ว แต่นี่คือ Generation ล่าสุด S-Class รุ่นใหม่เนี่ยก่อนหน้านี้เป็นตัวดีเซลครับ ก็จะมีราคา หกล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ กับตัว เอ เอ็ม จี เจ็ดล้านหนึ่งโดยประมาณ ทีเนี้ยคนก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่จะมีสีดำ สีดำเนี่ยต้องมากับตัวนี้ครับ เป็น เอส ห้าแปดศูนย์ อี ที่เป็น Plug-in Hybrid คันนี้มันมีความพิเศษยังไงนะครับ ผมบอกก่อนว่า เอาคร่าวๆ คันนี้ ห้าร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดระดับ เจ็ดร้อย กว่านิวตัน ศูนย์ถึงร้อยนี่เห็นคันใหญ่ๆ นี่กดพรูดรถสปอร์ตมีอายนะ ผมบอกก่อนนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ generation ของแบตเตอรี่เป็น generation ล่าสุด ตัว เอส ห้าหกศูนย์ อี เนี่ย ชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยวิ่งได้ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร แต่พอเป็น เอส ห้าแปดศูนย์ อี คันนี้ ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งเนี่ย วิ่งได้ต่ำๆต้องมี ร้อย กิโลเมตรแน่นอนนะครับ เพราะว่านี่คือ generation ล่าสุดเป็น Gen สี่ นะครับของแบตเตอรี่ที่ใส่เข้าไป และถือว่าเป็นรุ่นแรกนะครับของ Mercedes-Benz ที่ใส่แบตเตอรี่ Gen สี่ คันนี้ไว้เป็นยังไง วันนี้มีคำตอบให้แน่นอนครับ อย่างแรกนะครับเข้ามานั่งใน เอส ห้าแปดศูนย์ อี คันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า เรื่องของความหรูหรา นะครับเรื่องของความหรูหราเป็นเรื่องที่ Mercedes-Benz เนี่ยยังมีให้เหมือนเดิม แต่ผมว่าเขาเพิ่มเติมในเรื่องของความทันสมัยในเรื่องของเทคโนโลยี การเชื่อมต่อต่างๆระบบต่างๆเนี่ยถูกใส่มาต้องบอกว่าเป็น generation ล่าสุดสำหรับรถคันนี้ แต่สิ่งที่เข้ามาแล้วสะดุดตาที่สุดคงหนีไม่พ้นเจ้าจอตรงกลางนี้ก่อนนะครับเป็นจอทัชสกรีนที่ผมต้องบอกว่า จะพูดไปต้องบอกขนาดเหมือนพวกแท็บเล็ตอะแท็บเล็ตใหญ่ๆดีๆนี่เองกดเลือกสัมผัส จะปรับจะตั้งอะไรตรงนี้ใส่ได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็จะเห็นว่าตัวแผงคอนโซลแผงแดชบอร์ดเนี่ย เป็นในลักษณะที่ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับแล้วก็มีช่องในเรื่องของระบบแอร์ระบบปรับอากาศต่างๆอันเนี้ยคือสิ่งที่ผมมองว่าถ้าเราบอกว่า Mercedes-Benz สะท้อนในเรื่องของความหรูหราเนี่ยยังคงได้ความหรูหราเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือเรื่องของความทันสมัยสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือเรื่องของความสวยงาม อันนี้คือที่ทาง Mercedes-Benz เขาเพิ่มเติมขึ้นมาให้ผมขึ้นมาปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ผมสนุกกับมันก่อนเลยก็คือตัวระบบที่เรียกว่าเป็น Cruise Control นะครับเป็นเหมือน Adaptive Cruise Control ตัวเนี้ยต้องบอกว่าเนี่ย ผมล็อกความเร็ว ล็อกความเร็วปุ๊บจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ตอนนี้ผมล็อกความเร็วละ เป็นความเร็วเดินทางนะครับ แล้วก็ผมเพียงแต่ปล่อยมือ รถก็จะบังคับตาม เส้นทางที่อยู่ข้างหน้าตามรถคันข้างหน้า เห็นไหมฮะพวงมาลัยขยับเองนะ เนี่ยผมให้ดู นะครับผมไม่ได้จับพวงมาลัยนะ จริงๆระบบพวกนี้ต้องบอกว่า Mercedes-Benz เนี่ยเขาใส่มาตั้งนานแล้วเพียงแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในรถแค่นั้นเองรถข้างหน้าวิ่งเนี่ยเขาจะรักษาระยะอยู่อย่างนี้ตอนนี้ผมใช้ความเร็วอยู่ประมาณเก้าสิบถ้ารถคันหน้าเร่งออกไปอีกนะครับ รถเราตั้งไว้ประมาณร้อยเนี่ยเขาก็จะเร่งตามไปโดยรักษาระยะห่างไว้แบบนี้ นะฮะ นี่เป็นเทคโนโลยีที่ต้องบอกว่าเข้ามาใกล้การเป็นยานยนต์ที่ขับเคลื่อนแบบไร้คนขับหรืออัตโนมัติมากยิ่งขึ้นนะครับ หลายๆคนที่ สนใจนะผมบอกก่อนว่าไม่นานเกินรอครับ สิ่งที่ผมชอบเลยไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าพูดถึง S-Class เนี่ยนะครับ ผมว่ามันเป็นมันเป็นความที่สุดอะ ที่รวมเอาไว้ เนี่ยอยากจะขับ ให้มันสนุกนะฮะผมเลือกมาที่เอาเอาเนี่ยโหมดไฮบริดปกติก็ได้นี่ตอนนี้มือโหมดไฮบริดปกตินะผมเลื่อนมาให้ดู แล้วดูผม kick down กดคันเร่งนะ เห็นไหมฮะ ดึงแบบ ดึงพรวดทันทีอ่ะ ห้าร้อยแรงม้าแรงบิดเจ็ดร้อยนิวตันนี่คือผมบอกได้เลยว่าเหลือๆแล้วก็มันก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะมีตัวที่เป็น plug-in hybrid คือผมว่า S-Class เนี่ย Mercedes-Benz ทำออกมาได้ได้กลมกล่อม นะครับได้กลมกล่อมได้ถูกปากดีเลยล่ะ นั่งสบายเจ้าของเงินอยากนั่งข้างหลังก็นั่งสบาย คนที่เป็นเจ้าของอยากขับก็ขับสนุกก็ได้ แล้วก็ยังได้ความหรูหราขับไปไหนใครก็รู้ว่า S-Class อ่ะผมพูดอย่างนี้ก็แล้วกันนะ ส่วน ลักษณะ ของอาการที่บอกว่านุ่มอันนี้เป็นลักษณะปกติแต่นุ่มแบบเกาะนะครับ ใครที่นั่งรถแล้วบอกว่าหารถนั่งนุ่มๆนั่งสบายๆถูกใจไม่ได้แปลว่าคุณยังไม่เคยนั่ง S-Class อ่าผมบอกได้เลย สิ่งที่อยากจะเตือนไว้อีกอย่างคือพอเป็นรถแบบ Plug-in Hybrid เนี่ยระยะเบรก น้ำหนักของแป้นเบรกระยะของแป้นเบรกเนี่ยอาจจะค่อนข้างลึกสักหน่อย กับเวลาคุณถอนเท้าออกจากคันเร่งเนี่ย รถมันจะไม่ได้แบบดึงเหมือนกับมีแบบแรงหน่วงทันทีอ่ะมันยังจะไหลฟรืดไปอีกเพราะฉะนั้นอย่าเผลอ แต่ว่าสิ่งที่ดีเลยคือระบบความปลอดภัยของ Mercedes-Benz ครับผมไม่อยากลองให้ดูนะแต่เมื่อกี้มีจังหวะหนึ่ง คือ เราเข้าใกล้รถคันข้างหน้ารถคันข้างหน้าแตะเบรก นะฮะเสียงจะเตือนตีดตีด เดี๋ยว safety belt สั่นเลยดึงตึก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 นะฮะ คือให้รู้ว่าเฮ้ยใกล้ไปแล้วนะกดน้ำหนักเบรกเพิ่มกดน้ำหนักเบรกเพิ่มระวังชนระวังชนอ่ะอันนี้ก็เป็น มาตรฐานที่ มีอยู่ในรถ Mercedes-Benz ซึ่งผมผมชอบอ่ะ คือ ตั้งแต่ รุ่นก่อนๆที่เรียกว่าเป็นระบบ Pre-Safe ของ Mercedes-Benz เนี่ย นะครับใส่เข้ามาจนถึงรุ่นปัจจุบันมีการเพิ่มระบบเพิ่มออปชันในเรื่องของความปลอดภัยให้มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นเข้าไปด้วย เรียกว่านอกจากความ หรูหรา ความสวยงาม นะครับนั่งสบายขับสนุกความปลอดภัยก็ต้องใส่เข้าไปบวกกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยด้วยครับต้องบอกว่าลองทั้งเบาะหน้าเบาะหลังนะครับลองนั่งมาตั้งแต่ออกจากกรุงเทพเนี่ยสักช่วงหนึ่งนะครับ สิ่งที่ได้ก่อนเบาะหลังเนี่ยยังคงความเป็น S-Class เหมือนเดิมคือผมว่าคนนั่งหลังสบายอยู่แล้วยังไงก็สบายจะมีสิ่งที่ปรับไปก็คืออย่างเช่นปุ่มปรับเบาะสวิตช์ปรับเบาะต่างๆเนี่ยอันนี้คือทำให้มันทันสมัยขึ้นแต่ว่าก็ใช้เวลาเรียนรู้นิดนึงนะครับเพื่อปรับ setup ให้เบาะนั่งท่านั่งเนี่ยมันลงตัวมากยิ่งขึ้นโหมดที่มีให้เลือกใช้อันนี้สำคัญใครที่อยากจะได้เรื่องของความสนุกในการขับขี่ก็เลือกให้มันเป็นโหมดสปอร์ตนะครับหรืออยากจะใช้งานแบบปกติก็เลือกเป็นโหมดไฮบริดและให้กล่องควบคุมเขาเป็นตัวจัดการไปอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของระบบความปลอดภัย รถฉลาดมากขึ้นนะครับขับตามรถคันข้างหน้าเนี่ยเวลามีสามเหลี่ยมสีแดงๆเป็นสัญญาณเตือนปุ๊บเนี่ยพอเรายกเท้าออกจากคันเร่งอย่าแปลกใจถ้ารู้สึกเหมือนกับว่ารถเนี่ยช่วยเบรกไว้ให้หน่อยนึงคือจังหวะที่รถชะลอเนี่ยแป้นเบรกมันจะกดยุบตัวลงไปหน่อยนึงเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเติมน้ำหนักลงไปในเบรกเนี่ยมันก็ทำได้ง่ายขึ้นนะครับเบรกได้ firm ได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นอันนี้ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาในตัว เอส ห้าแปดศูนย์ อี คันนี้แล้วก็ถูกใจนะครับผมว่าตัวนี้ต้องรอราคาดีๆนะครับต้องรอฟังราคาดีๆแต่ถ้าในราคาระดับเจ็ดล้านบาทบวกลบนิดหน่อยเนี่ยนะครับ ผมว่า น่าสนใจคุณได้เทคโนโลยีที่ทันสมัยขึ้นนะครับพวกหน้าจอ interior เรื่องของการตกแต่งต่างๆได้ความเป็น S-Class สะดวกสบายคุณได้รถที่ขับสนุกนะครับคุณได้ระบบความปลอดภัยที่มาครบๆแล้วก็คือได้เทคโนโลยีของการเป็นรถ Plug-in Hybrid ต้องบอกว่าเทียบกับ เอส ห้าหกศูนย์ เนี่ยที่เทียบขึ้นมาเลยคือระยะทางในการใช้งานด้วยการวิ่งด้วย ไฟฟ้านะครับใช้ไฟฟ้า ทำงานล้วนๆเนี่ยเพิ่มมาอีกเท่าตัวหนึ่ง นะนี่คือสิ่งสำคัญที่ทำให้เจ้า เอส ห้าแปดศูนย์ อี คันนี้น่าสนใจจริงๆครับเป็นไงครับผมบอกแล้วนะครับวันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคนที่ชอบเรื่องของรถยนต์นะครับเอาใจกันสุดๆไปเลยสองศูนย์ศูนย์แปดก็น่าใช้ครับขับสนุกดีอาจจะมีอึดอัดไปบ้างแต่ว่าความอเนกประสงค์มีอยู่ส่วน เอส ห้าแปดศูนย์ อี นั้นไม่ต้องบอกครับ ขึ้นต้นว่า S ปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันรับประกันได้ด้วยตัวมันเองว่าดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ ไว้เดี๋ยวมีโอกาสเอามาลองขับยาวๆอีกสักครั้งหนึ่งโหต้องบอกว่าแล้วราคามันไม่แพงเหมือนเก่าแต่ก่อน S-Class เนี่ยโหแปดล้านสิบล้านเดี๋ยวนี้นี่ต้องบอกว่า ราคาถูกลงมาเยอะครับและยิ่งได้รับการสนับสนุนเพราะเป็นรถยนต์แบบ Plug-in Hybrid ด้วยใช้งานแบบรถไฟฟ้าก็พอจะใช้ได้ด้วยนะครับถ้าคุณวางแผนการใช้งานดีๆนี่แหละคือข้อดีของยนตรกรรมที่มีมากขึ้นทุกๆวันนะครับท้ายที่สุดฝากกันเอาไว้นะครับอย่าลืม ดูให้ดีครับ เข้าไปกดติดตามกันหน่อยนะครับ ทางแฟนเพจ Facebook ของนายหนวดแดงด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่าจะได้มีเนื้อหาสาระมาติดตามกัน หรือว่าทางแฟนเพจ Facebook ของรายการ Drive and Line ของเรานะครับ และคอมเมนต์บอกเลย อยากเห็นรุ่นไหน รถยนต์ มอเตอร์ไซค์ อยากเห็นเรื่องอะไร อยากให้พาไปกินไปเที่ยวที่ไหนบอกกันมาได้ เดี๋ยวผมและทีมงานจัดให้แน่นอนนะครับ วันนี้เวลาของรายการหมดแล้ว ลาคุณผู้ชมไปก่อน กลับมาพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ